งวัฒนธรรม หน้าเสือกน้ำตั้งผุนลำพันพระดูลผู้ทุนกระหม่อมผู้สวยงามลายสีเพียบพร้อมผู้สวยงามลายสีเพียบพร้อมบ่มีแล้วแม่นทิศไหนยับขึ้นไปใกล้ๆกันตราวิชัยข้าไปหลวงพ่อพระพุทธมิ่งเมืองพระยืนผุนอขอพรให้แม่สุขเย็นยามทาเวนแรงคอยนั่นเป็นคอยพระถามมองเก่านั้นเป็นคอยแล้วพระถามมองเก่าแกงเลิกจานสารคามพุละเจ้าแกงเลิกจานสารคามพุละเจ้าเศร้าเด่นแหละให้ซึ้งใจใครไม่เคยไปขอเชิญน้องพี่ไม่เคยไปขอเชิญน้องพี่มาหาสารคาม เฮามี ดี อีหลีเด้อ มันเกี่ยวเลือดเลือปีใหม่นะเจอเที่ยวบอระเบือ มันเกี่ยวเลือดเลือปีใหม่นะเจอเที่ยวบอระเบือเรือใต้ดินเรือเชื่อลองบอระบือเจ้าพ่อจุมคำกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ช่วยที่เมืองเกดำกูนุนพระเลิศล้ำสาวสวยไหมงามกลมใหญ่มากมีใกล้เมืองบาปีไปที่พยัคฆ์กับภูมิพิสัย ใกล้เมืองบาปีไปที่พยัคฆ์กับภูมิพิสัยเข้าหอมมาลีเลี้ยงไกลซึ่งน้ำพระไทยแม่ฟ้า ส่งเสริมพี่เมืองทอผ้าไหมทุ่งกุลาอย่างสีโสราชงามตาเพชรพลอยลำคาหลากสี เจ้าชมกันดีเมืองกะลำปรีเงินล้าน เจ้าชมกันดีเมืองกะลำปรีเงินล้านสายบาทห้วยลำธารผู้ยินเลือนามน้องพี่ เที่ยวเมืองชื่อยืนวายพระใหญ่ซื้อไหมบัดนี้เสือกงผ้าดำของดีเที่ยวประเพณีที่เมือง มหา กลับมาขุดรังกันพี่กลับมาขุดรังกันพี่ของฝากสดีไม่งามลำคาสันดีละไม่งามลำคาซอยดอกหมากเด้อพ่อลุงแม่ป้าซอยดอกหมากเด้อพ่อลุงแม่ป้าแม่ป้าเด้อแม่ป้าแม่ป้าคนยองแม่นสาลือผ้าไหมทอมือกุดรังนะท่านไหมทอมือกุดรังนะท่านสื่ออีสานไปมาตอพ่อตัวบกสารคามลำคาตะกะศิลานครลือ13อำเภอสวยงามเทไปไผมาแว อ่อนซ้อนดี พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมลำเลคาตะกะศิลานคร เส้นส่วนพี่น้องเข้าสาวๆกาฬสินธุ์ไปเยี่ยมยามถามข่าว บ่าวหมอลำไปบุญเด้อผู้สาวสุดไล่เด้อ ผู้สาวสุดไล่ <coughs> ผู้สาว <coughs> ผู้สาว <coughs> สาวแหล่พิเศษและสาวสุดไล่นะครับเด้อ <laughs> เซ็กซี่ก็โม เอาจังซี่แหละหนาหนาวก็ว่าเป็นหนาวสมือนี่ ผู้จัดการถามหาพัดลมไปยักตัวนะ ขอเสียงผู้มักมวนหน่อยเลย หยอดตู้ขอเพลงได้เด้อ สั่นจองได้นะครับ ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานพระป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเพลงหาเสียงอายก็ฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความงามให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทอง ไปขอแต่งกระดองแพงได้พร้อม จะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอ้สวรรค์สาวหน้างานสาวแม่ครัวก็มีขอเสียงแม่ครัวหน่อยเร็ว อาหารเสียบทุกเมนูอีหลีขอบพระคุณขอบพระคุณครับ ได้มาพบคนงาม ซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานความป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเพลงสีอายก็ฝากข้างน้องฝากไปตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความงามให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือตีว่าอายยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทอง มาขอแต่งกระดองแพงให้พร้อม จะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้อง จงรอวันนั้น วัน วิวาห์ ผู้สาวขอแม่ห้างมหาเสน่ห์ถ่าจะเข้าเด้อผู้สาวเด้อ เดี๋ยวไอ้ไพบุญจัดให้รอบนี้หมดรอบนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ใครปรบมือขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอ้มีแต่เศรษฐีว่าที่เศรษฐีมหาเศรษฐีรอบต่อไป ครับ10 นิ้วไพบูลย์เสียงทองครับน้อมกราบสักการบูชาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าภูมิเด้อนะครับ องค์ศักดิ์สิทธิ์คูบ้านคูเมืองมณีลูกหลานไพบูลย์เสียงทองมหาสารคามพร้อมสาวงามจารุวรรณเสียงระฆังทองครับบุญหลายสายยาวได้มีโอกาสมาร่วมฉลองกองบุญท่านคณะเจ้าภาพใหญ่ใจดีไปฮอดบ้านฮอดซองฮอดสำนักงานเมืองมหาสารคามครับพี่เจ้าภาพทั้งสองท่านเนาะนะครับคัดแล้วคัดอีกครับเลือกสรรให้ไพบูลย์เสียงทองน้องจารุวรรณเสียงระฆังทองนำผลงานมาลับใส่ในรูปแบบหมอลำกรอนประยุกต์มิติใหม่ไพบูลย์เสียงทองครับโอกาสนี้บอกให้เสียเวลาฟอนต่อกับนางเอกสาวสวยแชมป์หมอลำแห่งประเทศไทยจารุวรรณเสียงระฆังทองสวดสวดต้อนรับนางเอกครับพี่น้อง
เสียงรำพันสาวจารุวรรณมาแล้วแฟนจ้าใส่เลือดหมอลำลูกเมืองมา เป็นหมอลำมาย้อนพ่อแม่สอนให้มูลบังของเจ้าย่อยกเอาไว้เนื้อจิตใจ หน้าทงน้อยพ่อแม่ปันให้ขอสืบสานไว้ ให้นานแสนนาน และจารุวรรณ เอาเสียงละอ่อน ให้คือดังระฆังละทอง เอาเสียงละอ่อนเนื้อฟ้าเสีย มาจากทินละบรบือ ให้แฟนถือเป็นลูกเต่าของสุมเจ้า อีกหนึ่งคนนะ และหนูก็ยังดันดน สู่สันต่อในวงการ ขอเอาเสียงวอนวาน ห้องกล่อมลาแฟนทั่วแดนลา สวัสดีค่ะ กล่าวสวัสดีทีมงานคณะเจ้าภาพพร้อมพี่น้องแฟนๆค่ะ จากเมืองมหาสารคามบ้านเกิดบรบือถิ่นกำเนิดของหมอลำจารุวรรณห่างไกลบ้านมาเหนื่อยล้ามาสู้กับบ้านมีหัวใจไม้มั่นแรงผลักดันจากคนรอบกายจะหนักเพียงไหนสู้ต่อไปไม่มีบนประกวดลำซิ่งที่เมืองอุบลคุณหัวลนได้แชมป์มาของ256บารมีพ่อไปบุญเสียงทองเขียนก่อนลำทำนองถือถ้วยครองผลงานการันตี มาปีนี้ก็ยังคือเริ่มเพิ่มเติมงานใหม่มาปีนี้ก็ยังคือเริ่มสร้างผลงานใหม่บุญพ่อใหญ่แสงจันทร์ก็ไว้ให้หนูได้หักษาสอนให้ข้าทองของปะลงแม่บุญโฮมคือแม่ของหนูใส่สู้เอาไว้ขอแฟนได้อย่าลืมไล่ปะปอยขอแฟนได้อย่าลืมไล่ปะปอยสาวมาลองผู้ดอยยังคอยอาทาไทยทา ลูกสารคามกราบพระธาตุนาดูนบุญญาเพิ่มผู้หนุนนำจากร้อยเป็นพันให้ดังกองฟ้าคนไม่ตาเป็นมีติดตามกราบลงงามงามลาเรือขาก่อนขึ้นเวทีให้บารมีพ่อหลักเมืองให้นำอยู่อีกทั้งเจ้าคุณปู่จุมคำบ่บอระบือลูกสาวคนนี้เอ่ยเมื่อจีด้วยคำนับถือให้ดังเรื่องลือตามชื่อ ว่าจารุวรรณ ใส่กันเบิ่งแย่งเด้อท่ ใส่กันเบิ่งแย่งเด้อท่าเจ้าภาพเจ้างานทับหลานไม่เน่ฝากไปน้ำพ่อแม่พี่น้องพี่น้องไอ้พี่น้องพี่น้องให้เหลือกองแม่นก็เด้ฟังเสียงแคนซับลงไหลเนืองหักถึงหึงโดนโดนเด้อท่าสาวจ้ารู้วันเราเสียงอ่อนสาวสารคามเอาเสียงอ่อน
ขอเสียงสาวกาฬสินธุ์แน่
ตาสาวกาฬสินธุ์จะไหนมีแต่พวงงาม
ป้า บ่าวสารคามใจอ่อนกับเมื่อนี้แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเจ้าภาพถือรางวัล100 ต้องหาปองขึ้นบ่ได้
ๆค่ะ หาปองลงบ่ได้ <laughs> ป้าป๋าเห็นมองขึ้นไปจ้าเห็นมองขึ้นไปจ้า
จารุวรรณซอยเล่าได้บ่
มาหู้นี่ก็ได้เนี่ยมองหู้น้องนี่จ้า <laughs> ค่ะอ้าวเรียนเชิญอาเซียของเรานะคะ
พี่เจ้าภาพสุดหล่อ
อ่ะมาไปอีกหนึ่งผลงานเพลงเลยค่ะภาพเป็นตนผู้เนาะนะคะอีกหนึ่งผลงานก่อนลำมวนๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เจ้าของรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณ100 บาทด้วยนะคะ พิเศษเจ้าภาพค่ะ เสียงกาวาวอนใจหำอ่อนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อพี่กายนัดไว้แล้วทำไมไม่มาได้ยินเสียงวิหกนกกาพลำเออหาเหมือนบาจาสั่งคาง มังหนูฟ้าพวกเขาในใหญ่นักมานักให้หอนพอกันหนึ่งตันเก่งดึงไม่ประพนามันไอ้บ้านไปใจขึ้นโคงลงอินคอยกันในกันใหญ่ยังหาสอยน้ำได้กระบอเห็น เหงือกละเส้นไหลเต็มกายา